สารพันข่าวสารวันนี้ จังหวัดสุโขทัยร้อนระอุ ทะลุ สี่สิบสาม องศาเซลเซียส ประชาชนหาวิธีคลายร้อนให้กับตัวเองและสัตว์เลี้ยง จากนั้นพบกับประเพณีดำหัวช้างทดแทนบุญคุณที่จังหวัดแพร่ และปิดท้ายนี่แหละเมืองไทย เปิดเทศกาลหุ่นเงาเยาวชนหนังใหญ่ไฟกะลาครั้งที่สอง สุดคึกคัก ที่จังหวัดระยอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะแหม
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับก็ยืนยันนะ ตามที่
ว่า
เป็นไฮไลท์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าอากาศร้อนจริงๆ
ใช่ค่ะที่ที่เห็นแบบ
แต่อาจจะ ใส่เนื้อแต่งเนื้อแต่งตัวจะ
เออกำลังจะถามว่าพี่เจี๊ยบนี่มาหลงฤดูผิดฤดูหรือเปล่าคะ
ก็ออกนอกสตูนะครับ พอไม่เจอแอร์เนี่ยก็ถอดแล้วล่ะ
แหมนึกว่าไปอยู่เมืองนอกเมืองนามากลับมาไม่ชินอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ให้มันดูดีหน่อย ออกหน้าจงหน้าจอ ดูสุภาพหน่อย
เออแต่ช่วงนี้ร้อนจริงๆนะพี่เจี๊ยบ
หลายคนถามเหมือนกัน
ไม่อยากจะออกไปไหนเลยอะ
หลายคนถามนะ
ว่า
ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นอะไร
<laughs> ไม่ร้อนเหรอ
เป็นผู้เป็นคนหรือเปล่านะคะ
เออนั่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่เรียงนะครับบรรยากาศความร้อนของแต่ละพื้นที่แล้วก็
ค่ะ มีหลายจังหวัดค่ะ
วิธีคลายร้อนด้วยนะครับ เอามาฝากกันไปเริ่มกันที่สุโขทัยกันก่อนนะครับ
ค่ะ
มีวิธีคลายร้อนถึงกระหัดเขาบอกว่าต้องทำเบาะ
เป็นยังไงคะ
เบาะเนี่ยทำด้วยน้ำแข็งนะ
ให้ค่ะ
ให้น้องหมา
เออ อ๋อน้องหมาก็ร้อน
เออ ช่วยคลายร้อนกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไป
อ่ะ
ติดตาม
เดี๋ยวนะ
วิธี
อันนี้เจ้าของน้องหมาหรือเปล่าคะคุณพี่
เออใช่ก็ต้องก็ช่วยได้เหมือนกันเอาผ้าชุบน้ำหน่อย
เออ
โปะไว้ที่หัวนะครับ ก็ไปเริ่มกันที่อำเภอศรีสำโรงนะครับ จังหวัดสุโขทัยได้ ทำลายสถิติร้อนที่สุดไปแล้วนะครับ มีอุณหภูมิพุ่งสูงตอนนี้
ใช่ค่ะเมื่อวาน
สี่สิบสามจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส
วันนี้ก็ประมาณเนี้ยสี่สิบกว่าองศาเนี่ยนะคะ
โอ้ สุดยอดนะครับทำให้ประชาชนต้องหาวิธีคลายร้อนให้กับทั้งตัวเองแล้วก็สัตว์เลี้ยง
อ่ะ
อย่างเช่นร้านอาหารทั่วไปเนี่ยถึงขั้นติดสปริงเกอร์นะครับรดน้ำจากหลังคา
อืมตอนแรกทุกคนที่มาทานนึกว่าอ่ะทำไมร้อนแล้วฝนตกไม่ใช่เขาคลายร้อนนะคะ
เออไม่ใช่นะช่วยลดอุณหภูมิ ที่มันจะอยู่ที่ฝ้าเพดานนั่นเองนะครับ
ใช่มันจะร้อน
ก็โดยเฉพาะช่วงเที่ยงนะครับก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยนั่งทานข้าวเย็นขึ้นส่วนสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขและก็แมวเนี่ยเจ้าของก็ได้นำกระบะใส่น้ำแข็งแล้วก็มัดด้วยถุงสองชั้นนะครับนำผ้ามาปูทับแถมพัดลม
ค่ะ โอ้โห option เพียบ
โอ้โห ก็ช่วยให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยช่วยคลายร้อนได้บ้างนะครับเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าอากาศค่อนข้างร้อนจัดนะครับหากไม่ทำเบาะน้ำแข็งให้นอนเนี่ยก็จะเห่าจะร้องครางน่าสงสาร
อืมมันร้อนของมันอ่ะ
พอเย็นหน่อยก็
หยุดละหยุดเห่า
แหมช่วยช่วย ช่วยลดเสียงไปได้พอสมควรนะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดหนองคาย นะครับสภาพอากาศที่ร้อนจัดก็ทำให้ผู้ปกครองนะครับต่างก็พาบุตรหลานออกไป เล่นน้ำตามสระน้ำที่เปิดให้บริการในตัวเมืองนะครับโดยยอมเสียค่าใช้จ่ายในการลงเล่นแต่ละครั้งเพื่อให้ลูกหลานเนี่ยได้คลายร้อน
ค่ะ ยอมจ่ายตัวเองก็ลงไปเล่นกับลูกหลานด้วย
ตัวเองด้วย เออใช่ครับผู้ปกครองส่วนใหญ่บอกว่าอากาศร้อนนะครับจะพาลูกออกไปเล่นน้ำที่สระหรือเล่นน้ำตามริมโขงก็ช่วยลดความร้อนลงได้
ตอนนี้ทะเล ทะเลก็คนก็เล่นน้ำเยอะสระว่ายน้ำหรือว่าดีอะไรขายดีขายดีนะถ้าสังเกตไปคุณผู้ชมห้างสรรพสินค้า
อ่า
ไปตากแอร์ฟรี
แต่แบบนี้นะต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าอาจจะช่วยลดอุณหภูมิที่สัมผัส
สบายเลย
ตัวก็คือน้ำมันเย็นเนี่ยไม่เหนียวตัวแต่ว่าอากาศแดดที่ร้อนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับอาจจะต้องพึ่ง่
ตอนลงไปใช่ไหม ยังร้อนอยู่ ใช
พึ่งครีมกันแดดบ้าง
แล้วก็เรื่องของโรคลมแดดเด็กๆเนี่ยต้องระมัดระวังแล้วก็เล่นน้ำช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการจมน้ำเพราะสถิติเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตก็เยอะโดยเฉพาะเด็กๆด้วยนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะมาดูกันที่นครนายกอันนี้ไม่แน่ใจว่าเอ่อเจ้างูตัวนี้เนี่ยมันมันร้อนหรือเปล่าพี่เจี๊ยบ
ใช่ อืม อืม ไหนครับ
มันลงไปเล่นน้ำอ่ะ อันนี้หัวงูอ่ะถ้าตัดมาก็คือหัวพี่เจี๊ยบนั่นแหละ หัวหน้าตาเหมือนกันเลยนะเนี่ย
เฮ้ยนี่ ดู ดูยังไงเนี่ย
ไม่รู้เห็นหัวตั้งๆเหมือนกัน
เออ
อันนี้งูเห่าอันนี้งูอะไรไม่รู้นะคะ
<laughs> อันนี้
ก็สามเมตรอันนี้งูเหลือมไม่ใช่งูเห่างูเหลือมมันไม่ได้ร้อนมันไม่ได้ไปเล่นน้ำนะแต่มันตกบ่อน้ำมันตกลงไปลึกสิบห้าเมตรอ่ะมันช่วยชีวิตตัวเองมันไม่ได้เพราะมันลึกมากเจ้าหน้าที่ก็เลยลงไปช่วยมันแต่คนนี้ยังอยู่นะคะไม่ใช่โดนงูฉกไม่นะรอดชีวิตเจ้าหน้าที่เร่งช่วยชีวิตเจ้างูตัวนี้นะคะเพราะว่ามีชาวบ้านที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกว่ามีเจ้างูเหลือมตัวใหญ่เนี่ยตกลงไปในบ่อปูน
เออเออ งูเหลือมงูเหลือม เอาเหรอ ครับ
ลึกสิบห้าเมตรดูสิคะ
นะ
คือทุลักทุเลทั้งงูทั้งคนน่ะ
ก็
เจ้าหน้าที่ว่าเชี่ยวเชี่ยวชันชาแล้วเนี่ยก็ยังแบบกังวลเหมือนกันนะ
ก็ยังดี ยังดีนะยังดีนะที่ยังเป็นงูเหลือมไง
ถ้าเป็นงูเห่างูอะไรมีพิษ
ถ้าเป็นพวกงูที่มีพิษนะก็จะจะช่วยยังไงอ่ะ
อันตราย ใช่นะคะนี่ก็หนึ่งชั่วโมงค่ะพี่เจี๊ยบ
โอ้โห
ลงไปแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้จึงสามารถนำมาได้นำขึ้นมาได้
นี่เขาขอบคุณเหรอเขาเขาเขาอ้าปากขอบคุณคนที่ไปช่วยหรือว่ายังไง
น่าจะไม่ใช่น่าจะแบบว่าโอ้ยขอหายใจหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าอะใช้วิธีช่วยใช้บ่วงแบบนี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะก่อนที่จะนำงูเหลือมตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปคืองูมันหายใจไงช่วงมันอ้าปากเนี่ย
อ่ะ
มันตกไปนาน
ก็สุดยอดจริงๆนะครับลึกตั้งสิบห้าเมตร
ก็สามารถเอาขึ้นมาได้
ก็สามารถยังรู้ด้วยเพราะงูมันร้องไม่ได้
เออเนาะก็รู้มันตกลงไปด้วยนะคะ
อ่ะนะครับจากเรื่องของบรรยากาศคลายร้อนไปที่สีสันกันบ้างดีกว่านะครับจะพาไปชมการแข่งขันถีบกระดานเลนที่จังหวัดชลบุรีนะครับจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศที่ชลบุรีกันนี่นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้โหดูเลอะเทอะนะ
ก็ น่าจะ จะบอกว่าช่วยให้ลืมเรื่องอากาศร้อนไปได้บ้างชั่วขณะเหมือนกันนะครับ
ได้เหงื่อเหมือนกันนะเนี่ย
บรรยากาศการแข่งขันถีบกระดานเลนนะครับที่ทางเทศบาลเมืองบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับจัดขึ้นที่บริเวณคลองยี่รัตนะครับงานนี้มีชาวประมงเข้าร่วมการแข่งขันมากมายเลยนะครับก็สนุกสนานอย่างที่เห็นกติกาของการแข่งขันก็ตามภาพเลยครับ
ค่ะ
มีแผ่นกระดานคล้ายกับแผ่นเซิร์ฟ
อ๋อเหมือนเหมือนเล่นเซิร์ฟเหมือนแบบ windsurf อะไรเงี้ย
เซิร์ฟรู้จักไหม อ่า อ่าอ่าอ่านั่นแหละประมาณนั้นกระดานโต้คลื่นนะครับ
คล้ายๆกัน ค่ะ
ก็ลื่นไถลไปตามเลนแข่งกันนะครับแต่อยากลองให้สังเกตพี่คนที่เขาใส่วิกผม
ใครคะ คนไหน
สีส้มนี่คนนี้
โอ้โหสีสีวิกนี่แสบซวงมาก
ลีลาแกก็ไม่ธรรมดาด้วยนะครับเขามีชื่อว่านางฉลาดสุขวันหรือป้าแอด
ยังไงคะ อืมคุณป้าแอด
คนนี้เนี่ย เขาบอกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เจี๊ยบขาเขา
อาจจะไม่ อาจจะไม่ครบสามสิบสองเออขา
ขาด อ๋อ
ขาขาดนะครับแต่ก็มาแข่งทุกปี
ค่ะ โอ
แกบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรรมการไม่ให้ลงแข่งเพราะว่า
้ อืมอืม
ตัวเองเนี่ยขา ขาน้อยกว่าคนอื่นเขา
เออขาดไปนะคะ
เออแต่ก็มองโลกในแง่ดีไงแก positive thinking
ค่ะ
มองโลกในแง่บวกนะครับก็อยากให้ทุกคนสนุกสนานกันแล้วก็ชอบถีบกระดานเลนอยู่แล้วก็เลยมาเล่นโดยไม่ได้หวังรางวัลที่สำคัญนะครับ
อืม นี่พี่เจี๊ยบดูก่อน <laughs> คุณป้าแอดเนี่ยถึงว่ามีขาแบบ ข้างครึ่งใช้คำนี้ดีกว่าแต่แซงนะคะคุณผู้ชม
เออ เป็นเซียนถีบกระดานเลนนี่เอง
แสดงว่าขาไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลย
เออนะครับ
โหสุดยอดค่ะป้าแอดยกมือให้เลยนะคะ
ก็เขาบอกว่าอยากจะร่วมสืบสานประเพณีนี้ด้วยนะครับก็เลยมาร่วมแข่งขันทุกปีส่วนเทคนิคไม่มีอะไรมาก
อะไรบ้างคะ
ก็แค่ใช้แรงให้มากเท่านั้นเอง
โหไม่มีอะไรมากจริงๆคือใครแรงดีก็มีโอกาสชนะ
เออ
แรงน้อยก็อาจจะไม่ได้
เคล็ดลับนะครับต้องบอกว่าเคล็ดไม่ลับไม่ได้อยู่ที่วิกหรือสีผมอะไรนะ
อ่าอยู่ที่แรง
แรงดีก็ไปได้ไกลหน่อยแค่นั้นเองครับ
จะหมดแรงก่อนหรือเปล่า เออนะคะถือว่าเก่งนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ครบสามสิบสองแต่ความสามารถความตั้งใจเนี่ยอันนี้สำคัญมุ่งมั่น
อืม อืม อ่ะยกความดีความชอบให้กับป้าแอดเขาเลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับจะพาไปพบกับเพื่อนคุณกิฟต์นี่อ่านตามสคริปต์เลยนะ
อ่าสนุกสนาน ค่ะ อ๋อตัว เพื่อนคุณกิฟตัวอะไร
เขาบอกว่างานนี้เนี่ยเกี่ยว
เดี๋ยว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 ใครเขียนสคริปต์เนี่ย
<laughs> อ่ะ
นี่นึกถึงเป็นหงเป็นห่านอะไรเลยนะ
เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกันนะครับว่าสนิทสนมกันแค่ไหนช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ค่ะ
ครับกลับมาช่วงที่สองครับแหมช่วงนี้ต้องพาไปรู้จักกับเพื่อนคุณกิฟต์
ค่ะ อะไรนะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไปรู้จักกันที่สุรินทร์มาก่อนตอนแรกก็ก็สนิทกันนะนะคะพักนั้นแต่หลังก็ห่างๆกันมา
ครับ อ่าทักกันยังไงเวลาเจอกันทักยังไง
สวัสดี
อ่ะ
เรื่องของช้างใช่ไหมคือหนูรู้ไงว่าพี่จะกัดหนูหนูก็เลยกัดตัวเองก่อนดีกว่านะคะไปดูบรรยากาศช้างเองก็ร้อนเหมือนกันนะคะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเรามีประเพณีนะเรื่องของสงกรานต์ใช่ไหมสาดน้ำกันอันนี้บรรยากาศงานแห่น้ำช้างเคยได้ยินไหม
ครับ อ่า ครับ ใช่ อืม โอ้ก็เพิ่งจะได้ยินเนี่ย
ที่บ้านวังลึกตำบลนาพูนอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะคะเนี่ยค่ะ
ครับ โอ้โห
เป็นยังไงคึกคักไหมเจ้าช้างน้อยน่ารัก
คนไหน เชือกนี้เลยใช่ไหม
เชือกนี้เดี๋ยวนะหน้าตาคุ้นๆอยู่น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ซีกันเลยใช่ไหม
ประเพณีนี้นะสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเพื่อตอบแทนบุญคุณสัตว์ที่ใช้ทำมาหากินนะคะ พิธีก็จะมีการขอขมาลาโทษและเอาขวัญช้างหลังจากนั้นก็จะมีการประกวดธิดาช้างแห่ไปตามหมู่บ้านให้ชาวบ้านเนี่ยนำอาหารน้ำอบน้ำหอมมารดน้ำให้กับช้างแล้วก็พรมน้ำมนต์ให้กับชาวบ้านให้ชุ่มฉ่ำอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองนะคะประเพณีนี้ถือเป็นการให้ชาวบ้านได้กลับบ้านมาพบปะพูดคุยทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็รับพรจากผีปู่ย่าให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปนะคะนี่คือที่มาของประเพณีนี้
อืม ครับ อ่าเดี๋ยวหมด
ดีจังเลย
เดี๋ยวตอนท้ายรายการคุณกิฟจะเอาสายสะพายตอนที่ใส่เข้าร่วมประกวด
ตอนไหนอะ
ธิดาช้างเนี่ยโชว์ด้วย
ลำลาตำแหน่งไปนานแล้ว <laughs> เอามาดูกันที่จังหวัดตากอันนี้เขาก็มีการจัดงานรดน้ำดำหัวเหมือนกันแต่ใช้ชื่อว่างานรดน้ำดำหัวสองแผ่นดินสองผู้ว่า
ครับ ครับ
เออจะสองผู้ว่ายังไงนะคะก็คืองานนี้เนี่ยขี่ช้างมีช้างอีกแล้วนะแต่ขี่ช้างเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมาเพื่อนบ้านเรา
อ่าอ่า พม่านะครับอ่า
พม่านั่นเองนะคะณจุดผ่อนปรนบ้านวาเล่เหนืออำเภอพบพระนำโดยนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตาก
อ่า
คนนี้นะคะคุณสมชัยหัตถยะตันติ
ผู้ว่า สองผู้ว่าเราตัวใหญ่มากช้างตัวนี้เดียวดู เหลือช้างทำไมช้างตัวเล็กจัง่
ไม่ใช นะคะท่านเป็นประธานนี่ลูกช้างเป็นประธานในการรดน้ำผู้สูงอายุสองฝั่งไทยเมียนมาร่วมกับนายอำเภอพบพระนะคะคุณฉัตรธนาถนะคะเทียนขาวแล้วก็มีนายอำเภอ
อันนี้เป็นลูกช้างใช่ไหมอ๋อ
ที่พม่าเขาของอำเภอวาเล่
ครับ
นายซอมูนะคะไปร่วมงานแล้วก็มีกิจกรรมเนี่ยคนอ่ะ สองพัน กว่าคนอ่ะ
โอ้โห
คือสองแผ่นดินไงทั้งไทยทั้งเมียนมานะคะ
ครับ ครับ
กิจกรรมในงานมีการแสดงของผู้สูงอายุการแสดงดนตรีซึ่งไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่บรรยากาศอย่างที่เห็นก็คือนอกจากรำสนุกสนานแล้วเนี่ยผู้นำของสองท้องถิ่นทั้งสองฝ่ายขี่ช้างร่วมกัน
ครับ อ่า
เป็นเขาเรียกนะเป็นมิตรภาพ
ครับ
ระหว่างเรากับประเทศเพื่อนบ้านนะคะโดยมีช้างเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์
ครับก็เรื่องราวในประวัติศาสตร์ในอะไรหลายๆอย่างก็แหมมีความผูกพันข้องเกี่ยวกันมา
ผูกพันกันมายาวนานนะคะ
พอสมควรนะครับอ่ะเรื่องของช้างยังไม่หมดเท่านี้นะครับไปที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างที่นั่นเขาก็มีการจัดงานวันช้างเหมือนกันมีการตรวจสุขภาพช้างนะครับบายศรีสู่ขวัญแล้วก็เลี้ยงขันโตกช้างกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศที่สุโขทัยกันครับ
ค่ะ เหรอคะ โอ้โห
นี่นะครับก็คือบรรยากาศของงานนั่นเองนะครับมีคุณสุชาติทีคสุขนะครับนายอำเภอศรีสัชนาลัยเป็นประธานเปิดงานนะครับ ที่อำเภอศรีสัชนาลัยแห่งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีการเลี้ยงช้างเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
จึงมีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพเลี้ยงช้างแล้วก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากมูลนิธิกองทุนรักช้างและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปร่วมตรวจสุขภาพช้างนะครับมีทั้งการเจาะเลือดตรวจหาเชื้อคอตีบในช้างนะครับเชื้อวัณโรคนะครับรวมไปถึงเฮอร์ปีไวรัส
อืม ค่ะ อื
อันนี้ก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
ม อาจจะเป็นแบบว่าไวรัสที่เกิดขึ้นกับช้าง
เขาบอกเป็นโรคระบาดในช้างนั่นเองนะครับส่วนตัวที่ปกติดีเนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลเพื่อทำวิจัยต่อไปนะครับจากนั้นก็ได้มีการจัดให้มีการบายสีสู่ขวัญและเลี้ยงขันโตกช้างทั้งแปดเชือกนะครับมีอาหารมากมายกล้วยอ้อยมะละกอโอ้นี่ของ
ใช่ไหม อุ้ยของชอบดิฉันทั้งนั้นเลยจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
เออนะครับใครดูแล้วสนใจอยากไปเที่ยวนะครับก็ไปกันได้มีกิจกรรมให้ร่วมกับช้างมากมายนะครับที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนั่นเองครับ
หิวเลยอ่ะ ช้างนี่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเพราะฉะนั้นต้องอนุรักษ์เอาไว้อย่าไปตัดงวงตัดงาตัดอวัยวะมันอะไรแบบนี้ไปฆ่ามันนะคะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์
มีบุญคุณ
มีบุญคุณทำให้ประเทศไทยเราเป็นเอกราชทุกวันนี้
อ่าใช่นะครับวันหลังถ้าผ่านไปที่ไหนมีขายถั่วขายแตงโมผมก็จะหามาฝาก
กินจนเบื่อแล้ว
<laughs> ขายสาร
<laughs> กินจนเบื่อแล้วนะไม่เป็นไร
เอออ่ะถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันอีกสักครู่
ใช่ค่ะช่วงหน้านะคะนี่แหละเมืองไทยค่ะ
ช่วงหน้า นี่แหละเมืองไทยนะครับจะพาไปเที่ยวเทศกาลหุ่นเงานะครับเยาวชนหนังใหญ่ไฟกะลาครั้งที่สองที่จังหวัดระยองครับ
ค่ะ